เฮ้ยทุกคนเคยไหมขับรถอยู่ดีๆ แล้วแบบอีหยังวะ ไฟแดงตั้งนาน ฝั่งนู้นไม่มีรถสักคัน ยังเขียวอยู่ได้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องหัวร้อนแล้วจ้า เพราะว่ากรุงเทพเขาอัปเกรดระบบไฟจราจรใหม่ เขาเรียกกันว่า ระบบไฟจราจรอัจฉริยะ ที่เริ่มใช้งานจริงไปแล้วกว่า เจ็ดสิบสอง แยกทั่วกรุง จากเมื่อก่อนที่ไฟแดงมันจะเป๊ะตามเวลาแบบ fix time ถึงรถไม่มากไฟก็ยังแดงอยู่ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ระบบ Adaptive Traffic Lights แล้วนะจ๊ะ ซึ่งก็คือมีกล้องตรวจจับรถแบบ Image Processing แล้วระบบจะปรับไฟให้เหมาะกับสภาพการจราจรแบบ Real Time นะจ๊ะ ตัวอย่างแยกที่ติดตั้งแล้วก็เช่น พระรามเก้า ดินแดง พญาไท สุขุมวิท เพลินจิตเป็นต้น และที่ว้าวสุดๆคือเขาจับมือกับ Google Map ด้วยนะ ใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์เส้นทางจราจร และปรับจังหวะไฟให้ลื่นขึ้นตามข้อมูลของ Google Map ได้เลย ผลที่ได้คืออะไรรู้มะ ลดเวลารอลดความล่าช้าได้ถึง สิบถึงสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วถ้าอนาคตมีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททั่วเมืองเสริมอีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าวิ่งฉิวแน่นอนค่ะ